สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดิมจะมารีวิวหมึกกรุบที่ดิมกำลังกินอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นห่อสีส้มเป็นรสต้นตำรับ นะคะ เป็นต้นฉบับเลยนะ ข้างในน้องจะทำมาจากปลาหมึกนะ แล้วก็ห่อสีส้มแกะออกมาปุ๊บหอมกลิ่นหมาหอมกลิ่นหมาล่ามากจะกินแบบเดียวๆแบบส้มแบบนี้ กินกับเครื่องดื่ม กินแบบกับก๋วยเตี๋ยวหรือกินกับข้าวก็ได้นะทุกคนก็อร่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ยังจากซองสีส้มนะ ก็ยังมีซองสีแดงอีกด้วยนะที่เป็นรสเผ็ดกว่าสีส้มนะทุกคน อันนั้นอะเผ็ดมากดีก็เลยชอบมาเป็นสีส้ม เพราะว่ามันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่เราจะมาลองกินแบบว่ากินเดี่ยวกันว่าน้องจะเผ็ดแค่ไหนหรือว่ามันจะไม่เผ็ดมากหรือว่ามันจะเผ็ดมากไปเลยเดี๋ยวจะมาลองชิมกัน นี่ กินได้ทุกคนดู สีคือแบบ ดูเผ็ดอะ สีดูเผ็ดมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันถ้าเผ็ดเดี๋ยวเราจะกินขนมแก้เผ็ด มาเรามาชิมกันเลย ว่าน้องจะเผ็ดมากหรือว่าไม่เผ็ดมากมาดูกัน เห็นเขารีวิวก็บอกว่ามันเผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่ยิ่งสีแดงยิ่งเผ็ดอุ้ยแต่ฉันจะกล้ากินยังไงมาเราจะมาลองชิมกัน ก็เป็นความเดิมปลาหมึกเป็นปลาหมึกนะแล้วมันก็กรุบกรุบ แล้วก็เป็นเผ็ดมาก เผ็ด เผ็ดแบบมัน เผ็ดเลย เผ็ดแล้วเลยจะบอก เผ็ดมาก เผ็ดมากเลยทุกคน คนดูดิมันเป็นแบบพริกเป็นเม็ดอะ ดูดิพริกเป็นเม็ด เผ็ดจริงๆ นี่มันเผ็ดจริงๆไม่ได้โม้นะครับ
มีวิตามินซี 40 เท่า และเปปไทด์คอมเพล็กซ์ช่วยเสริมประการผิวให้ดูแข็งแรง อัพผิวดู glow ใส Nivea Extra
เผ็ดแต่อร่อย
ตลอดเวรังแคตลอดวัน ต้อง
อื้อหือ
คูเมนทอลช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจ100%รู้สึกเย็นตลอดวัน
ยิ่งกินยิ่งเผ็ดเจ็บมาก ไม่ไหว
สีถึงไม่ตกใส่กัน แค่นี้หรือแค่นี้ ไม่ต้องแยกให้ยุ่งใหม่
เผ็ดมากเลยทุกคน ขอกินน้ำแก้เผ็ดก่อน
ประโยชน์เต็มๆจากแค
มันเผ็ดแล้วดิมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งไงแล้วมันเผ็ดแล้วมันร้อนปากแล้วมันก็แสบแบบ เผ็ดแบบทรมานดิไม่ชอบถ้าเป็นสีแดงนี่น่าจะเผ็ดมากน่าดู ทุกคนสามารถไปหาซื้อ หมึกกรุบที่น้องดิมกินได้ในทาง TikTok Lazada Shopee แล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะดิมไม่แน่ใจว่ามีที่เซเว่นหรือเปล่า แต่ตอนนี้อาจจะมีก็ได้แต่ดิมไม่แน่ใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้น้องดิมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย